มาบุไฮอรุณสวัสดิ์ค่ะ มาแล้วค่ะแคทวอล์กเดินฉับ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 หมุนเออเออเชิดมั่นอุ้ยหน้าตรงหน้าตอบอุ้ยชิคกี้โบนเออมาในรองเท้าบาเรงซิก้านะคะ กับเสื้อโอ้ยตายแล้วเสื้อของเบาเมงค่ะโอ้ยและแน่นอนค่ะนางปฏิบัติหน้าที่เดินมาอย่างเลิศอย่างหรูนะคะ มาทำอะไรใช้ดา นี่มาเก็บขี้ช้างแล้วก็ไม้เอาออกค่ะฉันจะจัดการบริเวณตรงนี้ค่ะ แล้วชนุดก็มีการนึกว่าว่าว่าเคลียร์เขาที่ฉันให้สะอาดนะจ๊ะแม่นหวาน ประมาณเนี้ยแล้วนางก็เขาทักเขาทักทายเขากล้องส่งสายตรงสายตา ส่วนชลิดาก็โอ้โห บูธสวยมาก ไม่อยากจะพูดเป็น collection spring summer oh no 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 fall winter fall winter สองพันยี่สิบสาม ค่ะอ่ะชุนก็บอกว่าเออเคลียร์ให้ฉันเรียบร้อยแล้วก็ส่งสายตานะคะ ทักทายคุณผู้ชมอ้อยมานี่เลยชลิดาตรงนี้ไม่สะอาด มานี่ซินางตัวดี มาทำความสะอาดของฉันยังไงถึงไม่สะอาดให้น้ำหวานอ้อยก็เก็บให้นางอีกรอบหนึ่งแมทค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะก็เป็นวันสุดสัปดาห์แล้ว หวังว่าเป็นสุดสัปดาห์ที่ดีสำหรับทุกๆท่านนะคะแต่ ส่วนเราก็เก็บขี้ช้างไปต่อเลยจ้ะชริดา
อีนายอีนายข้างหลังอายุเตะอะ
อ่ะเร็วๆทำให้สะอาด เดี๋ยวเจชริตาแล้วก็น้องชนูจะวีนอีก ทั้งหางทั้งงวงมาคู่นะจ๊ะ แม้ทีเดียวเชียวราคาคุณผู้ชม ในขอเอ็นกายขอกอดแบบมบมบคิดถึงอุ้ยภาพสวยนิยะอันเนี้ยน่ะอุ้ยกับเสื้อแจ็คเก็ตอุ้ยเฮ้ยเลอค่ะ ใครไม่เลอเราเลอค่ะว้ายนี่มาแล้วค่ะกับบรรยากาศพี่ป้าเอ้ยหมูเห่าเต้นละบายตายแล้วนี่ นางวันนี้ก็เผาฟางเผาฟางนะคะ ก็เลยแบบว่ามีแบบว่ามีหมอกมีควันแบบว่าเก๋ๆอะไรเงี้ยโอ้ยออกมาแล้วนี่ เหมือนกับว่าอยู่ใน backstage Fashion Week ค่ะคุณผู้ชม น้องโชนก็มาทักทายนะคะ วันนี้ก็มีอะไรมากมายเลยที่ต้องทำค่ะ เราก็รีบทำกันแบบว่าดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้ทำวิดีโอตัดต่อให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูค่ะอ่ะบรรยากาศรอบฟาร์มของเรานะคะ โอ้โห sunshine แล้วก็มีหมอกมีน้ำมีเรือว้ายเรือเมื่อวานนะคะ ยังอยู่กลางแม่น้ำอยู่เลยค่ะ แล้วก็ตะขอยังอยู่กลางเรืออยู่เลยค่ะอ่ะหนังชอบบรรยากาศแบบนี้ค่ะอ่ะขอดูอีกหนึ่งแมตช์ค่ะ นี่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 สับเลิศเอออุ้ยบรรยากาศเลิศเหมือนกับเอ่อคอนเสิร์ตไทยยังเลยนะคะอ่ะมาอีกรอบค่ะ คุณผู้ชมอ่ะเริ่มเลยค่ะอ่ะลำดวน คุณแม่ขออนุญาตเอ่อเคลียร์พื้นที่นะคะ ก่อนก่อนเคลียร์นะคะ ก็ขอแอปแล้วก็ทำท่าแบบว่า action เล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้นะคะหกโมงครึ่งเรามีป้อนผลไม้ออนไลน์นะคะ ช่วยอุดหนุนช่วยสนับสนุนเราด้วยนะคะสำหรับน้องช้างทั้งสามเชือกค่ะ แล้วก็ชลิดาถ้าชอบการ ทำโครงทำคลิปของเราก็สนับสนุนเราได้เด้อจะได้มีแรงกายแรงใจค่ะหกโมงครึ่งเจอกัน แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขเรื่องราวดีๆ แล้วก็ดี